ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุด ตอนที่ 27 ปรมัตถทีปนี อัตถกถาขุททกนิกาย อุทาน อัตถกถาโพธิวัคพายสูตรที่ 10 พระบรมศาสดาทรงเปล่งอุทาน อันแสดงอานุภาพแห่งปรินิพพาน อันไม่ประดิษฐานอยู่ ในวงเล็บปราศจากที่ตั้ง อุทานนั้นคำว่ายัตถะ ความว่าอาโปธาตุปฐวีธาตุเตโชธาตุและวายโยธาตุไม่หยั่งลง คือไม่ประดิษฐานอยู่ในนิพพานธาตุใด เพราะเหตุไร เพราะพระนิพพานมีสภาวะเป็นอสังขตธรรม เพราะร่องรอยแห่งสังขตธรรมก็ไม่มีในพระนิพพานนั้น ดาวพระเคราะห์และดาวนักษัตรอันได้ชื่อว่าสุกะเพราะมีแสงสุขใส ดวงอาทิตย์ก็ไม่ปรากฏ แม้ดวงอาทิตย์อันสามารถแผ่แสงสว่างไปที่สามทวีปพร้อมกัน ก็ส่องแสงไปไม่ถึง ข้อว่าดวงจันทร์ก็ไม่สว่าง แม้มีแสงเจิดจ้า ดวงจันทร์มีรัศมีเยือกเย็นน่ารื่นรม ก็ไม่ส่องแสงอันรุ่งโรจน์โดยการเปล่งแสงออกมา เพราะไม่มีดวงจันทร์ในพระนิพพานนั้น พระองค์ตรัสว่าความมืดก็ไม่มี ทรงหมายเอาความกังขาที่อาจมีว่า ถ้าดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ไม่มีในพระนิพพานนั้นไส พระนิพพานนั้นก็จะพึงมืดมิดดุจโลกันตนรกทีเดียว เพราะเมื่อรูปมีความมืดก็ต้องมี ข้อว่าเมื่อใดพราหมณ์ชื่อว่าเป็นมุนีเพราะรู้สัจจะสี่รู้แจ้งด้วยตน ในวงเล็บยถาจะอัตนาเวทีมุนิโมเนนะพรามโน ความว่าพราหมณ์ผู้เป็นพระอริยสาวก ซึ่งได้นามว่ามุนี เพราะประกอบด้วยมรรคญาณอันได้ชื่อว่าโมนะ เพราะรู้สัจจะสี่และประกอบด้วยโมเนยะปฏิปทาทางกายเป็นต้น ละอาการมีการฟังตามๆกันมาเป็นต้น ด้วยตนคือตนเอง ในขณะอรหัตมรรค ในการใด คือในเวลาใด ด้วยปฏิเวทญาณ กล่าวคือ โมนะนั้น นั้นเองรู้ คือรู้แจ้งพระนิพพานด้วยตนเอง ปาฐะว่าอเวทิ ดังนี้ก็มี หมายความว่ารู้ทั่วถึง ศัพท์ว่าอัฏฐะในคำว่าอัฏฐรูปาอรูปาจะสุขะทุกขาปมุจจติ แปลว่าหลังจากตรัสรู้พระนิพพานนั้น คำว่าจากรูปในวงเล็บรูปาได้แก่รูปธรรมด้วยคำว่ารูปานั้นทรงรวมเอาปัญจโวการภพและเอกโวการภพในวงเล็บภพมีขันธ์ห้าและภพมีขันธ์เดียวไว้ด้วยคำว่าจากอรูปในวงเล็บอรูปาได้แก่อรูปธรรม ด้วยคำว่าอรูปานั้นเป็นอันทรงรวมเอาอรูปภพอันไม่เจือปนกับรูปไว้ด้วยอรูปภพนั้นเรียกว่าจตุโวการภพก็มีคำว่าจากสุขและทุกข์ในวงเล็บสุขะทุกขาความว่าจากวัฏฏะที่มีทั้งสุขทั้งทุกข์เกิดขึ้นได้ในที่ทุกแห่งอีกอย่างหนึ่งคำว่ารูปาได้แก่จากการปฏิสนธิในรูปโลกคำว่าอรูปาได้แก่จากการปฏิสนธิในอรูปโลกคำว่าสุขะทุกขาได้แก่จากการปฏิสนธิในกามาวจรภูมิเพราะกามภพมีทั้งสุขและทุกข์เจือปนกันพราหมณ์นั้นย่อมพ้นจากวัฏฏะแม้ทั้งสิ้นนั้นโดยสิ้นเชิงทีเดียวด้วยประการฉนี้แล แม้ด้วยคาถาสองคาถานี้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงว่าพระนิพพานเช่นนี้เป็นคติแห่งพาหิยะผู้เป็นบุตรของเราแล อรรถกถาพาหิยสูตรที่10จบอรรถกถาโพธิวรรคที่1จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้ 1. ปฐมโพธิสูตร 2. ทุติยโพธิสูตร 3. ตติยโพธิสูตร 4. อาชาปาลานิโครธสูตร 5. เถรสูตร 6. มหากัสสปะสูตร 7. ปาวาสูตร 8. สังคามชีสูตร 9. ชฎิลสูตร 10. พาหิยสูตร พร้อมทั้งอรรถกถา มุจลินทะวรรคที่2สูตรที่1มุจลินทสูตรว่าด้วยตอนประทับณสมุจลินข้อที่51ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆประทับอยู่ที่ควงไม้มุจลินใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาตำบลอุรุเวลาก็สมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งเสวยวิมุตติสุขด้วยบัลลังก์เดียวตลอด7 วัน สมัยนั้นเมฆใหญ่อันไม่ใช่ฤดูกาลเกิดขึ้นแล้วฝนตกพรำตลอด7 วันมีลมหนาวประทุษร้ายครั้งนั้นแลพญามุจรินนาคราชออกจากที่อยู่ของตนมาวงรอบพระวรกายของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยขนด7 รอบแผ่พังพานใหญ่เบื้องบนพระเศียรด้วยตั้งใจว่าความหนาวอย่าได้เบียดเบียนพระผู้มีพระภาคเจ้าความร้อนอย่าได้เบียดเบียนพระผู้มีพระภาคเจ้าสัมผัสจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานอย่าได้เบียดเบียนพระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นล่วงสัปดาห์นั้นไป พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกจากสมาธินั้นครั้งนั้นพญามุจรินนาคราชทราบว่าอากาศโปร่งปราศจากเมฆแล้วจึงคลายขนดจากพระกายพระผู้มีพระภาคเจ้าแปลงเพศของตนเนรมิตเป็นมานพน้อยเชิงอัดฉบับสยามรัฐไม่มีคำว่ามานะวกะวันนังอภินิมมิตวา เท่ากับเนรมิตเพศเป็นมานพน้อยข้างต้นนี้แปลตามฉบับอื่นๆซึ่งมีข้อความนี้ ยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าประนมอัญชลีนมัสการพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้วจึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่าวิเวกเป็นสุขของผู้ยินดีมีธรรมะปรากฏแล้วพิจารณาเห็นอยู่ความไม่เบียดเบียนคือความสำรวมในสัตว์ทั้งหลายเป็นสุขในโลกความเป็นผู้มีราคะไปปราดแล้วคือความก้าวล่วงซึ่งกามทั้งหลายเสียได้เป็นสุขในโลกความนำออกซึ่งอัสมิมานะเสียได้ นี้แหละเป็นสุขอย่างยิ่ง มุจลินสูตรที่1จบ อรรถกถามุจลินทวรรคที่2อรรถกถามุจลินทสูตรสูตรที่1แห่งมุจลินทวรรคมีวินิจฉัยดังต่อไปนี้ต้นจิกท่านเรียกว่ามุจรินในคำว่ามุจลินทมูเล นี้มุจลินนั้นท่านเรียกว่านิจุละก็มี ที่ใกล้ต้นมุจลินนั้นแต่อาจารย์บางพวกกล่าวว่าต้นไม้นั้นชื่อว่ามุจละ แต่เรียกว่ามุจรินเพราะเป็นไม้ใหญ่ที่สุดในป่าคำว่าเมฆใหญ่อันมิใช่ฤดูกาลในวงเล็บมหาอากาลาเมโค ได้แก่ เมฆใหญ่ที่เกิดขึ้นในเมื่อยังไม่ถึงฤดูฝนเพราะเมฆใหญ่นั้นเกิดขึ้นเต็มห้องจักรวาลทั้งสิ้นในเดือนสุดท้ายของชิมหันตฤดูคำว่าฝนตกพรำตลอด7 วันในวงเล็บสัตตาหวัตทลิกาความว่าเมื่อเมฆใหญ่อันมิใช่ฤดูกาลนั้นเกิดขึ้นแล้วได้มีฝนตกไม่ขาดตลอด7 วันคำว่าสีตวาทะทุตทินีความว่าก็ฝนตกพรำตลอด7 วันนั้นได้ชื่อว่าทุตททินี ในวงเล็บวันมีแสงสลัวเพราะเป็นวันที่ถูกลมหนาวเจือด้วยเม็ดฝนพัดวนเวียนไป รอบๆประทุษร้ายแล้วข้อว่าพญานาคมุจลินทนาคราชในวงเล็บมุจลินโทนามะนาคาราชาได้แก่พญานาคผู้มีอานุภาพมากเกิดในนาคพิภพอยู่ใต้สระโบกขรณีใกล้ต้นมุจรินนั่นเองคำว่าจากที่อยู่ของตนในวงเล็บสกะภาวนาแปลว่าจากภพนาคของตนข้อว่าวงรอบด้วยขนด7 รอบในวงเล็บสัตตขตุงโภเคหิปริขิปิตวา ความว่าเอาขนดแห่งร่างของตนล้อมพระกายพระผู้มีพระภาคเจ้า7 รอบข้อว่าแผ่พังพานใหญ่เบื้องบนพระเศียรในวงเล็บ อุปริมุทนิมหันตังพนังวิหัจจะ ความว่าแผ่พังพานใหญ่ของตนเบื้องบนส่วนพระเศียรของพระผู้มีพระภาคเจ้า คำบาลีว่าพนังกริตวาก็มีความหมายก็เช่นเดียวกันได้ยินว่าพญานาคนั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่าก็พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณโคนไม้ใกล้ที่อยู่ของเราและฝนพรำตลอด7 วันนี้ยังเป็นไปอยู่ ควรจะมีเรือนที่พักสำหรับพระองค์พญานาคนั้นแม้สามารถจะเนรมิตปราสาทอันแล้วด้วยแก้ว7ประการได้ก็คิดว่าเมื่อเราทำอย่างนี้จากชื่อว่าไม่ได้ทำร่างกายให้เป็นแก่นสารเราจะทำการรับใช้ทางกายแก่พระทศพล จึงเนรมิตกายให้ใหญ่ใช้ขนดล้อมพระศาสดา7รอบแล้วแผ่พังพานไว้เบื้องบนท่านกล่าวไว้ในอัตถกถาขันธกะว่าภายในวงล้อมในวงเล็บขนดมีขนาดเท่าห้องภัณฑาคารที่เก็บของในโลหะปราสาทแต่ในอัตถกถามัชฌิมานิกายท่านกล่าวไว้ว่า มีขนาดเท่าใต้ถุนตึกโลหะปราสาท ได้ยินว่าพญานาคมีความประสงค์ดังนี้ว่าพระศาสดาจักประทับอยู่ด้วยอิริยาบถตามที่ทรงประสงค์ฝ่ายพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งอยู่เช่นนั้นนั้นแล ล่วงไป1 สัปดาห์สถานที่นั้นจึงเป็นประหนึ่งเรือนยอดมีหน้าต่างปิดมิดชิดมีประตูสลักลมสนิทดี คำมีอาทิว่าความหนาวอย่าได้เบียดเบียนพระผู้มีพระภาคเจ้าในวงเล็บมาภควันตังสีตัง เป็นคำแสดงเหตุผลที่พญานาคนั้นทำอย่างนั้นจริงอยู่พญานาคนั้นคิดว่าขอความหนาวความร้อนสัมผัสแห่งเหลือบเป็นต้นอย่าเบียดเบียนพระผู้มีพระภาคเจ้าเลยจึงได้กระทำอย่างนั้นอยู่ในการกระทำเช่นนั้นความร้อนไม่มีเลยเพราะฝนตกพรำตลอด7 วันก็จริงถึงอย่างนั้นก็เป็นการสมควรที่พญานาคจะคิดอย่างนี้ว่า ถ้าฝนขาดเม็ดเป็นระยะระยะความร้อนก็จะพึงมีความร้อนแม้นั้นก็อย่าได้เบียดเบียนเลยแต่ในเรื่องนี้อาจารย์บางพวกกล่าวว่าการเกิดความร้อนในวงเล็บมากหรือน้อยเป็นตัวกำหนดเหตุที่ทำให้พญานาคทำวงขนดให้กว้างขึ้นเพราะความร้อนที่เกิดจากร่างกายของพญานาคอาจรบกวนพระผู้มีพระภาคเจ้าในขนดที่เล็กนั้นได้ แต่พญานาคคิดว่าความร้อนเช่นนั้นอย่าได้รบกวนพระผู้มีพระภาคเจ้าเลย จึงทำขนดให้กว้างไว้เช่นนั้นคำว่าโปร่งในวงเล็บวิทังความว่าลอยขึ้นสูงอธิบายว่าชื่อว่าอยู่ห่างไกลเพราะปราศจากเมฆคำว่าปราศจากเมฆแล้วในวงเล็บวิคตะพลาหกังแปลว่าปราศจากเมฆคำว่าเทวังได้แก่อากาศคำว่าทราบว่าในวงเล็บวิทิตวาได้แก่ รู้ว่าบัดนี้อากาศปราศจากเมฆพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่มีอันตรายจากความหนาวเป็นต้นคำว่าคลายในวงเล็บวินิเวเทตวาแปลว่าคลายขนดแล้วคำว่าเพศของตนในวงเล็บสักวันนังได้แก่ รูปหน้าของตนคำว่าปฏิสังหริตวาได้แก่ ให้หายไปแล้วคำว่ามานวะกะวันนังได้แก่ รูปมานพน้อยคำว่าเนื้อความนี้ในวงเล็บเอตมัตถังความว่ารู้ความนี้โดยอาการทั้งปวงว่าสำหรับผู้เสวยสุขอันเกิดแต่วิเวกอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความสุข คำว่าอุทานนี้ในวงเล็บอุมังอุทานังความว่าทรงเปล่งอุทานนี้อันแสดงถึงอานุภาพแห่งความสุขอันเกิดแต่วิเวกในคำอุทานนั้นคำว่าวิเวกเป็นความสุข ในวงเล็บสุโขวิเวโก ได้แก่อุปธิวิเวกกล่าวคือพระนิพพานเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขคำว่าของผู้ยินดีในวงเล็บตุถัสสะได้แก่ผู้ยินดีด้วยสันโดษในจตุมัคคยาน คำว่ามีธรรมะอันปรากฏแล้วในวงเล็บสุตธรรมัสสะได้แก่ผู้มีธรรมะเป็นที่รู้ทั่วแล้วคือปรากฏแล้วคำว่าพิจารณาเห็นอยู่ในวงเล็บปัสสโต ได้แก่ ผู้เห็นวิเวกนั้นหรือสิ่งที่ชื่อว่าจะพึงเห็นอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งหมดด้วยญาณจักษุที่บรรลุด้วยกำลังแห่งความเพียรของตน คำว่าความไม่เบียดเบียนในวงเล็บอัพยาปัจชังได้แก่ภาวะอันไม่กำเริบด้วยคำว่าอัพยาปัจชังนั้นพระองค์ทรงแสดงถึงส่วนเบื้องต้นของเมตตา คำว่าความสำรวมในสัตว์ทั้งหลายความว่าปานาภูเตสุสังยโมความว่าและความสำรวมในสัตว์ทั้งหลายคือความไม่เบียดเบียนเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขด้วยคำว่าปานาภูเตสุสังยโมนี้พระองค์ทรงแสดงถึงส่วนเบื้องต้นของกรุณาด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแต่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ